อุ๋งมาออก YouTube เร็วเนี่ย YouTube อุ๋งเส้นอย่างดีเลยทุกคน
คือกินไปจะแบบรู้สึกหอมไข่เลย
อร่อยมาก อะไรนะ
ไม่เคยเข้าวัดพาในวัดเฉย
ก็ไม่ได้เข้าวัดไงบอกว่ากินข้าวก่อนเข้าวัด
ภูมิเปลี่ยนนิดหน่อยกินอะไรก็ไม่ได้ภูมิเปลี่ยนนิดหน่อยก็เป็นไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆขนมเปี๋ยะอร่อยมาก
สวัสดีค่ะทุกคนชิชานะคะคลิปนี้นะคะเราเจอกันนอกสถานที่วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวกันบ้างนะแต่ตอนนี้เนี่ยชิชามารอเพื่อนอยู่ที่ล็อบบี้นะคะคอนโดเพื่อนเพื่อนคนนี้เขาเปิดแบบร้านอาหารเนาะเป็นพวกแบบบะหมี่หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยคือน่ากินมากแล้วทีนี้ก็เลยอยากจะมาลองกินนะคะเดี๋ยวรอเพื่อนมารับเพราะว่าบอกไปแล้วนะคะว่าอยู่หน้าล็อบบี้แล้ว เจอแล้วเพื่อน นี่คืออะไรอ่ะ
อ๋อเรียกนี้ดิ
โอ้ย เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนโอ้ยคิดถึงกันมากเลยใช่ไหม
ใช่เขาต้องอ่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักน่ารักมากเหมือนแมวเลยหัวกลมบล็อกเดี๋ยวเก็บของวางกระเป๋าก่อน อุ้ยน่ารักมากเลย อุ๋งมาออก YouTube เร็วเนี่ย YouTube อุ๋ง อุ๋งดูดิมันน่ารัก จะอุ้มหน่อยอุ้มอุ๋งหน่อยมาเร็วแล้วให้อุ้มหน่อย ไอ้ น่ารักอ่ะนี่ได้แล้วบะหมี่นี่
ข้างในเรามีไข่ออนเซ็นให้ด้วยนะ
อันนี้เป็นเนื้อใช่ปะ
ใช่เนื้อ
วันนี้เส้นบะหมี่น่ากินมากทุกคนดูดิ
บะหมี่เราใช้บะหมี่ไข่อย่างดีนะคะไม่มีแป้งเลยมันเป็นหมี่ไข่ล้วน
เราต้องคลุกไหม
ๆคลุกพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเค็มเพราะซอสมันค่อนข้างเข้มข้นใช่
เอารสชาติมันเข้มข้นใช่ไหม เฮ้ยไข่น่ากินมากอ่ะไข่ออนเซ็น
คุณต้าเป็นคนทำ อ่ะก็คน
ตอนนี้มีขายที่ไหนบ้างอ่ะ
ก็คน ขายใน Line Man อย่างเดียวยังไม่มีหน้าร้านไหนพ่อค้ามานี่สิพ่อค้ามา
พ่อค้าหล่อมากแม่ค้าสวยมาก
<laughs> นี่พ่อค้านะคะ
สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
ชอบเลยอ่ะ
ชอบเลยใช่ไหม
ชอบเลย
เนื้อตุ๋นของเราอ่ะเราจะใช้เนื้อนะคะส่วนท้องแบบกินแล้วมันก็จะนุ่มๆละลายในปากแล้วก็จะมีเอ็นแก้วด้วยนะบางร้านจะไม่ค่อยทำเพราะว่าเอ็นแก้วจะค่อนข้างราคาสูงใช่
อือฮึ นี่ปะ อืม
จากแข็งๆอ่ะก็คือนุ่มละลายในปากไปเลยต้องลองชิมอันนี้คือแบบกินแล้วแบบคนที่ชอบเนื้อ
อืม อืม
love มากอร่อยไหม
อร่อยคือแบบเคี้ยวง่ายมากเลยอ่ะ
ใช่คือปกติมันจะแข็งไงบางร้านเขาจะตุ๋นแบบกรุบๆใช่ไหมบางคนก็จะกินไม่ได้แต่อันนี้เราตุ๋นจนแบบมันเปื่อย
อืม อืม
ตอนนี้ใน LINE MAN เรามีโปรโมชั่นใช่ไหม
อร่อยนะ มีโปรอะไรบ้างอ่ะ
มี
ครับ59 บาท
อุ้ย59 บาท
59 บาทเองเหรอ
ด้วยนะ
แถมน้ำด้วย
อุ้ยคือดีมากทุกคน
แถมน้ำด้วย
จริง
มีเก๊กฮวย
อืม
มีโอเลี้ยง
มี
มีออนเซ็นเลือกได้เลย
ว่าจะเอาอะไรในราคา 59 บาทก็คือเราแถมไปเลยคือตอนนี้เป็นโปรโมชั่นเปิดร้านเราไง
อืมอืม อืม นี่คุ้มมาก เพิ่งเปิดร้านใหม่
ใช่แล้วค่ะเราใส่ใจในการทำอาหารมากคือทุกอย่างอ่ะของที่เรานำมาใช้เป็นของดีมาก
อ่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นแค่น้ำมันที่เอามาคลุกเส้นอ่ะปกติเขาก็ใช้น้ำมันพืชน้ำมันอะไรธรรมดาทั่วไปเราใช้น้ำมันรำข้าวเพราะว่าเราเป็นคนกินอาหารไงรู้สึกว่าแบบเราก็อยากกินของที่มันดีๆอ่ะ
อืม อืม เส้นบะหมี่อ่ะทุกคนดูดิ แบบมันอร่อยมากเส้นแน่นๆมากอ่ะให้ดูเส้นคือเส้นอย่างดีเลยทุกคน
คือกินไปจะแบบรู้สึกหอมไข่เลย
อร่อยมาก
หมดไหมกินหมดไหม
หมด
<laughs> ปกติไข่มันจะแบบออนเซ็นกว่านี้นะเหมือนเรายังไม่ค่อยแบบว่ายังไม่ค่อยชินในอุณหภูมิไข่กับไซส์ของไข่มันก็จะแบบบางอันก็จะออนเซ็นไปเลยบางอันก็จะแบบสุกนิดนึงเป็นยางมะตูมอะไรเงี้ยก็เสี่ยงดวงเอานะคะลูกค้า
เดี๋ยวชิชาจะขึ้นลิงก์ Line Man เอาไว้ให้ข้างล่างเป็นใน description ของคลิปนะคะถ้าใครสนใจก็คลิกเข้าไปกดสั่งได้เลย
อย่าลืมมาสั่งกันนะคะฝากด้วยค่ะ
ได้อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปนั่งนั่งอยู่กันหน่อย
บะหมี่ครับฮะ <laughs> อย่าเอานั่งก่อนเหรอ
หรือจะไปแต่งหน้า
อ๋อไม่ไม่ไม่นั่งอยู่เป็นเพื่อนก่อนได้ต้องชิมน้ำเก๊กฮวยก่อนต้องชิม
อันนี้ที่ร้านก็สั่งได้ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เราก็ใช้ใบเก๊กฮวยอย่างดีคือหอมมากแล้วก็ไม่ใส่อะไรที่เป็นสีเลย อันนี้คือสีของเก๊กฮวยจริงๆ ปกติเขาจะแบบใส่สีเหลืองให้มันน่ากินอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่เราไม่ใส่อะไรเลย อันนี้ แล้วก็รสชาติไม่หวานมาก เป็นไงจ๊ะ ชื่นใจไหมกินแล้วรู้สึกกินแล้ว
อร่อย
หมาขโมยของไปแล้วไปแล้ว
อร่อยชื่นใจมาก
หวานไปไหม
ไม่กำลังดีเลย
ใช่ไหมแล้วคือปกติเขาจะใส่พวกแบบดอกพุดเพื่อทำให้สีแบบเหลืองๆหรือใส่สีผสมอาหารให้แบบเหลืองๆแต่อันนี้เราไม่ผสมอะไรเลย
ใช่ใช่อันนี้ไม่รู้สึกว่ามันแบบเป็นเคมีอะไรเลยอ่ะมันรู้สึกแบบเป็น่แบบธรรมชาติออร์แกนิกมากๆ
ใช่ใช เราจะใส่แค่ ใบเตยเพื่อแบบให้มันแบบหอมยิ่งขึ้นบางทีเรากินอะไรแล้วเรารู้สึกว่ามันโอเคเราก็อยากแบบทำให้คนอื่นหรือลูกค้าอะไรเงี้ยกินของแบบดี
โลโก้น่ารักมากเลย
ๆ
บะหมี่ครับ
บะหมี่ครับ
ทำไมถึงชื่อร้านบะหมี่ครับอ่ะ
ตอนแรกอ่ะจะบะหมี่แล้วก็ CUP ใช่ไหมเป็นคัพเป็นที่แปลว่าถ้วยก็แบบจะทำยังไงดีวะสื่อให้รู้ว่าเฮ้ยเราร้านเราขายบะหมี่นะเว้ยบะหมี่อะไรเงี้ยก็เลยใช้คำเป็นตัว K ใช่ไหม
อ๋อเหมือนแบบเป็นพ้องเสียงใช่ไหมแบบบะหมี่นะครับอย่างนี้ป่ะ
อันนี้คือแฟน แฟนบอกใช่ใช่บะหมี่นะครับแฟนก็เลยบอกว่าเนี่ยก็บอกให้เขารู้ไปเลยว่าขายบะหมี่นะครับ ก็เลยใช้เป็นตัว K
อร่อยมาก
อนาคตมีข้าวด้วยก็จะเปลี่ยนเป็นข้าวครับคือกินของเรานี่ครบ5หมู่เลยนะไข่แป้งผักเนื้อสัตว์โปรตีนก็คือกินถ้วยเดียวก็คือครบ5หมู่อนาคตมีข้าวมาด้วยอุ๊ยกว่าจะได้เส้นอันเนี้ยก็คือเราตามหาเส้นที่แบบเละบ้างเทเส้นไปเป็นหลายโลเลยนะ
กว่าจะเจอเส้นอันนี้ใช่ไหม
หลายโล <laughs> ใช่ คือเททิ้งนะมึงใช้ไม่ได้เราก็ทิ้งเลยไม่เอากลับมาใช้อีก
ไม่ทำ
เยอะหมูเหมือนกันหมูเราก็ทิ้งไปหลายโลเพราะเราก็ลองผิดลองถูกสูตรเนี่ยเป็นสูตรของคุณพ่อพ่อทำมาตอนแรกๆอ่ะเราอ่ะก็จะให้พ่อทำส่งให้แต่คือรู้สึกว่าแบบมันไม่คุ้มก็เลยรู้สึกว่าอ่ะพ่อส่งสูตรมาเดี๋ยวเราลองทำเองลำบากลำบนอยู่เหมือนกันแล้วทำไปให้คนนู้นคนนี้ชิม
อร่อย
อันนี้เป็นซอสเกาหลี
นี่ซอส เกาหลีนะทุกคน
แล้วก็อีกอันนึงที่เราแบบอยากให้ลองชิมอ่ะไอสูตรเนี้ยมันเป็นไข่เค็มแบบเคลือบเส้นอ่ะกับซอสไข่เค็มแล้วรู้สึกว่าแบบกินแล้วมันเข้ากันมากกับซอสไข่เค็มถ้าเกิดมีซอสมันจะเพิ่มได้ว่าเฮ้ยวันนี้ฉันอยากกินแบบจี๊ดจ๊าดหน่อยเข้าใจปะก็กินซอสต้มยำหรืออยากจะกินแบบเค็มๆมันๆก็พริกเผาไข่เค็มหรือถ้าเกิดอยากจะแบบโอ๊ยวันนี้ฉันอยากจะดูซีรีส์เกาหลีไปกินไปอ่ะให้มันเข้ากับบรรยากาศ
ก็ซอสเกาหลี
ก็ซอสเกาหลีใช่ก็คือมีครบรสเลยให้ลูกค้าได้เลือก
เฮ้ยแต่น้ำชื่นใจมาก
ชื่นใจปะ
เห็นแบบเนี้ยได้เยอะมาก
แต่คือด้วยความที่รูปทรง
คือมันลึกอะทุกคนดู
มันลึกใช่มันลึกแล้ว
ลึกมาก
แล้วคนก็ที่แบบกินไม่อิ่มแต่พอกินจริงๆมันอิ่มนะตอนนี้อิ่มยัง
มาก
เซตเนี้ยต้องรีบมาสั่งเพราะว่ามันจะมีราคาโปรโมชั่นมีหมดเขตไหมคะ
หมดเขตปะ
สิ้นเดือนนี้
ให้ทุกคนอย่าลืมรีบไปสั่งนะเพราะว่าเปิดร้านใหม่แบบโปรโมชั่น grand opening
Grand opening ใช่เราอยากให้ลูกค้าได้ลองชิมของเราให้รู้ว่าแบบเฮ้ยของเรามันดีจริงๆใช่แต่ร้านเรา
รสชาติเป็นยังไงใช่ไหมอันนี้คือเนื้อเป็นชิ้นใหญ่ๆแล้วก็มีเอ็นแก้วชอบ
ใช่ <laughs> ร้านเราไม่เป็นเศษเนื้อนะคะเป็นเนื้อชิ้นๆมาเลย
ใครที่เป็นแบบสายเนื้อก็สั่งได้
ใช่
แล้วก็ช่วงโปรโมชั่นเนี่ยห้ามลืมสั่งเลยเพราะว่าคุ้มมาก
คุ้มมากใช่อยากให้มาลองชิมก็เลยทำโปรโมชั่นให้ลูกค้า
เดี๋ยวต้องตัดต่อให้ทันก่อนหมดโปรโมชั่น <laughs> ยังไงก็อย่าลืมไปสั่งนะร้าน
บะหมี่ครับ
บะหมี่ครับใน Line Man แล้วก็มีเพจอย่าลืมไปกดติดตาม
ใช่ค่ะฝากด้วย
ชื่อเพจว่าอะไรนะ
บะหมี่ครับ
บะหมี่ครับเดี๋ยวจะขึ้นหน้าเพจไว้ให้ข้างหน้านะคะสั่งในเพจได้ไหมบางคนไม่ได้มีเงี้ย
ได้ค่ะสั่งในเพจได้ก็คือคิดค่าส่งตามระยะทาง
ตามระยะทางนะคือรู้เลยว่าแบบทำดีแล้วสะอาดด้วยทุกคน
ลองแบบแกล้งๆเข้ามากดสั่งซื้อดูแล้วจะรู้ว่าของอร่อย
อย่าลืมค่ะว่าถ้าเกิดคนเขาหิวดึกๆเนี่ยร้านเปิดปิดกี่โมงสั่งเนี่ย
โห
หรือแล้วแต่
เที่ยงคืนเลยร้านเราเป็ดเนี่ย
เที่ยงคืนก็ยังเปิดอยู่เนาะก็ยังเปิด
เปิดค่ะยังเปิดถ้าของไม่หมดนะแต่คือแบบเมื่อวานคือหมดเร็วมาก ถ้าของไม่หมดก็คือเราก็เปิดยันเที่ยงคืน
เปิดดูในแอปได้ว่าตอนนี้ร้านเปิดหรือปิดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เปิดดูอุ้ยดูดูดูเขาทำดิดูเขาทำดูเขาทำเอ้า
<laughs> น่ารักตอนนี้ไม่ได้ขาย
ตอนนี้ไม่ขายค่ะขายไม่ได้
ช่วงนี้มึงเล่นเกมอยู่ปะ
เล่น
เล่นใช่ปะกูมินี่ให้ชิม
อะไรอ่ะมี
เดี๋ยวก่อน นี่เลย
อะไรอ่ะ
K1NG มันเป็นเหมือนแบบบำรุงร่างกายอย่างเงี้ยให้พลังงาน
โอ้ยดีเลย
แถมกินเราไม่อ้วนด้วยนะ
จริงป่ะ
เอามาฝากมี2รสเอารสไหนมีเบอร์รี่กับเลมอน
เอ้ยกวางเดมอนดีกว่าเฮ้ยมีคนอยากได้ด้วยอ่ะ
ใช่สายเกมเมอร์มันเป็นเครื่องดื่มสำหรับ
อ๋อแล้วเครื่องดื่มเกมเมอร์
มันเป็น ใช่เป็นเครื่องดื่มสำหรับสายเกมเมอร์แบบคนรุ่นใหม่ดิจิตอลอะไรเงี้ย
นี่เขาไม่ค่อยมีเวลา
ใช่ไม่มีเวลาดูแลตัวเองก็เอาไปชิมกันได้นะทุกคน
ทาน อ๋อกินเพื่อให้พลังงานตัวเอง
โอ้ยมี 90กิโลแคลอรี่เอง
ใช่ใช่ใช่ก็เหมือนเราไม่มีเวลากินอาหารมัวแต่เล่นเกมอ่ะ
อันเนี้ยเหมาะกับมัน
โอเค
เหมาะกับมันแล้วก็กูด้วย
เอาไปชิมเดี๋ยวจะไปเที่ยวกันอีก
เอ้ยเอ้ย ใช่วันนี้เราจะไปไหว้พระไปสระบุรีไปไหว้พระ
เดี๋ยวขอกินก่อน
บาย
ยังไม่บายสิ
เอายังไม่บายเหรอ
ก็เดี๋ยวเราไป
อ๋อใช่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 ลืม
ถ่ายด้วยไง
จะบายบายแล้วอะ
ก็เดี๋ยวขอกินก่อน
กินก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันจ้า นะคะ
ไม่มาม่าผัดไข่ย่างให้อะ
ทุกคนสั่งอาหาร
หิวมากค่ะเป๊ปซี่3แล้วก็น้ำแข็ง 4
อืม
สั่งอะไรคะ
ส้มตำด้วยนะมีส้มตำด้วยนะ
รอ
เอ้ยเมื่อกี้
ไม่กิน
แล้ว
สั่งอะไรนะมาม่าผัดไข่ครับก๋วยจั๊บครับ
เหนื่อยเหมือนกันดูหน้าดิ
เอาส่งเลย
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่แค่นี้จะมาวัดกัน่นะคะแต่ว่ากินข้าวก่อนเข้าวัด
ใช อะไรนะ
ไม่ใช่เข้าวัดข้าวในวัดเฉย
ก็ไม่ได้เข้าวัดไงบอกว่ากินข้าวก่อนเข้าวัด
ไม่ก็เห็นกล้องเขาอยากสั่ง
น่ากลัวเดี๋ยวสาดใส่กล้อง
เขาหันมามองกันหมดเลยทุกคนใช่
ๆจริงวะ อีด้าไปชะลอหน้า
ไม่ชะลอน่ารักไม่ทำอะไร
คิดเงินด้วย
ทำไม่เผื่อสร้างบ้านหลังอื่น เออ
ไม่มีใครพูดเลย
มีซุกี้ไงที่รักซุกี้แห้ง
ที่หมูย่างครับ
แห้งปะ
แห้งครับ
แต่ว่ามันขึ้นเยอะเพราะว่ามันดีท็อกซ์มันจะขึ้นแบบ
แต่มันก็จะหายเดียว
แล้วก็
แต่พอตอน
มันรักษา
มันคืออะไร
มันเป็นเซรั่มในตัวแบบรักษาพวกเนี้ย
ใส่ก็คือแบบ ใส่งงอ่ะ
แพ้แมสใช่ปะ
ไม่ใช่
ใช่
เซเดิม
เซตเดิมเป็นที่อาหารการกิน
อ๋อเหรอ
แล้วเป็นโรคที่รักษาไม่หายด้วย
เหรอ
แบบ ภูมิเปลี่ยนนิดหน่อยกินอะไรก็ไม่ได้ภูมิเปลี่ยนนิดหน่อยก็เป็น
นี่ต้องกินแต่จืดๆปะ
นอนมาห้องดึกคือ
ห้ามนอนดึก
ชีวิต
อ่ะมันเรียกว่าเซตเดิมเหรอ
ใช่
มันเพราะแบบ junk food กันเยอะไง
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อากาศเริ่มเย็นแล้ว
แวะซื้อน้ำจ้า
ตรงไหนครับพี่แอน
ตอนนี้หายร้อนแล้ว ตอนแรกคือร้อนเยอะมาก 5:10 นะคะ รถไม่ค่อยมี มีบ้างปะปาย
วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
วันนี้เรามาด้วยกัน 4 คนค่ะ
มีใครจะเข้าห้องน้ำกันไหมคะ
ไม่มี นี่ก็จะมีห้องน้ำให้เข้าตรงนี้ด้วย นี่มีข้าวหลามขายด้วย
ข้าวหลามไม่รู้อร่อยหรือเปล่านะ แต่ที่แน่ๆ ขนมเปี๋ยะอร่อยมาก ขนมเปี๋ยะแม่มดนะคะ
ถ้าคุณใส่แบบแว่นดำด้วยใส่แมสด้วยไม่เหลืออะไรเลยแล้ว
มึงก็ควรเลิกขาย
ขึ้นไปเลยนะเดี๋ยวเขาอยู่ด้านล่าง
เธอบาปกรรมนะเว้ยมาถึงแล้ว
ขึ้นไปด้วยกัน
ร้อนอ่ะ ไม่เดี๋ยวเขาเข้าไปไง แต่เขาจะอยู่ด้านล่างเขาละครั้งเล่นขึ้นไปสูง
มันไม่สูง
ไม่สูง
ขึ้นไปเถอะต้ามาถึงแล้ว
มีด้านในอีกอ่ะ
เราต้องไหว้ก่อนยักษ์
แล้ว
ตอนนี้นี่ทุกคนยักษ์ ตรงนี้มีท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ
ขอตามที่
สามที่เหรอคะ
พอแล้วรวย
รวยค่ะ อ๋อเขาบอกว่ารีบขึ้น เดี๋ยวรอยพระบาทจะปิดแล้ว ตอนนี้5 โมงแล้วนะคะ เราต้องรีบขึ้นนะ ใครที่จะมาก็มาก่อน5 โมงเย็น
รอยพระพุทธบาทอยู่ไหนข้างบนสุดเลย อันนี้ไงพระพุทธบาทขึ้นไป
อ๋อ
ได้ค่ะ
สวยมาก เฮ้ยสวยอ่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปกัน ไปไหว้ก่อน
ไปไหว้ก่อน สวยสวย
มีตรงนี้มีเจดีย์ด้วย ว้าว อันนี้เห็นของจริงปะ
ของจริง
แบบนึกว่าเขาสร้างขึ้นมา ทุกคนถอดรองเท้า ร้อนเท้า ตอนนี้ให้เพื่อนไปดูบทสวดให้นะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาต้องสวดอะไรกัน
มีไหม
เขามีเท่าไหร่ แต่นะคะมือเต็มที่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ จะได้เป็นสิริมงคลนะคะแล้วก็ เมื่อกี้เห็นเขาทำตาม สาธุ
สาธุค่ะ เจ้าแม่กวนอิมมีพระพิฆเนศด้วย ตอนนี้ไหว้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปแล้วด้วย นี่คือรูปที่เราได้ แบบนี้
ก็มีแค่นี้ไม่ใช่เหรอพี่
อันนี้แหละที่มาแล้ว
อ๋อ
ตรงนี้อากาศเย็น
เย็นนะตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปซื้อขนม
ขนมอะไรนะ
ขนมเปี๋ยะแม่มด
คือมันขึ้นชื่อที่นี่เหรอ
ใช่ ถ้ามันไม่ปิดนะ อร่อยมาก
ตีคล้องไหม ฮะ
ต้องสวยมาก
ใช่ไหมกูก็ชอบ ไปซื้อเลย
ไอ้ผู้ข้างบนแพงไหม
มันแถมมากับกล่อง เฮ้ยวิวตรงนี้สวยเด้อ
ได้
วิวตรงนี้สวยทุกคน ที่นี่นะคะ ดูจากข้างนอกเหมือนจะใหญ่มากแต่พอเข้ามาข้างในแล้วก็จุดแลนด์มาร์กน่าจะเป็น ตรงรอยพระพุทธบาทนะคะ ข้างใน 5:30นะคะ แดดก็มีนิดหน่อยจะเย็นมากกว่าแต่ว่าแสงกำลังสวยเลย ใครที่มาก็มาพยายามก่อน5 โมงเนอะเพราะว่าเขาจะปิดแล้วนะคะทางขึ้นไปไหว้รอยพระบาท
ออกทางนี้ครับ
โอเค
พาไปขนมแม่มด
หน้าวัดไม่มีอะไรขายเลยมีเป็นฝั่งนู้นแต่ว่าดูล้างๆ
เย็นมากเลย
ใช่ใช่ฝั่งนู้นดูอากาศดีแต่ไม่มีของขาย
เหมือนนครนายกอะ
ที่เนี่ยเหรอ โอ้ยลมเย็น ลมเย็นมาก
ตัวเหนียวขนาดเนี้ยคือว่าไม่ไหว
ผมวิ่งไปกันเถอะ
นี่คือหน้าวัดไม่มีอะไรขายแล้วก็ ไม่มีอะไรขายค่ะ ไป น้องนาง กับขนมมันม่วงของเขา
ฉันอยากกินไข่แดงกับไอ้ถั่วมันไม่มีมันหมดแล้ว ได้มันม่วงมาหนึ่งกล่อง
ร้อนนะเนี่ย
มันทำวันตก
ร้อน
มันม่วง
มันม่วงแต่มันม่วงมันก็
ชิมนะคะ มันม่วงนะคะชื่อร้านอะไรบ้านแม่มด
บ้านแม่มด
โอเคนะ เราไปที่ไหนเอ่ย
มันหนุบหนุบ ให้เป็นแบบนี้
ไข่
ทุกคน อ๋อ มันจะมีกลิ่นแบบหอมๆด้วยอ่ะ หอมๆออกมาด้วย ปกติที่เกมบอกคือไส้อะไรอร่อยนะ
ถั่วไข่เค็ม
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 เนื้อมันคล้ายๆโมจิหน่อยๆปะ
คือแป้งอ่ะ
มันบาง
3-5 วัน ออกทางนี้ทำไมอ่ะ
มันไม่มีทางให้ออก
แต่มันม่วงมันก็อร่อยนะ แต่ถ้าเป็นไส้อื่นน่าจะอร่อยกว่านี้
ปกติแป้งเราจะเป็นแบบด้านๆใช่ไหมแต่อันนี้แป้งมันนุ่มอ่ะ
ถ้าแป้งมันนุ่ม
เรามาเราก็ไม่เคยมาไหว้พระหรอกครั้งนี้แหละครั้งแรกที่มาไหว้พระ
ไม่รู้แต่เธอไปที่ไหนอ่ะ
ไปหลงกาแฟไปหลงกาแฟ
สรุปหลงกันแล้วจ้าไม่รู้ไปไหน ตอนนี้เวลา6 โมงแล้วค่ะกำลังกลับกรุงเทพนะคะ ขอบคุณผู้ร่วมเดินทางวันนี้ก่อนคุณเกมค่ะ และ driver ของเรานะคะ คุณตาต้า ก่อนค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย